เอางัวไปส่งครับ ตัวนี้อยู่กันทรลักษ์นะครับ พื้นที่สีแดงเลยนะครับ นี่อยู่กันทรลักษ์ <laughs> เพิ่นอ้ายเขาขาย 16,500 ไป ขึ้น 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 ขึ้นง่ายอยู่ดอก บ่คือตัวในดอก ตัวนี้เอาไปส่งวาริน ตัวนั้นไปส่งเขื่อนใน ตัวในนะไปส่งเขื่อนใน เออ เอาไปเลี้ยง เอาไปขุน บ่ได้อพยพบ่นี่
เพิ่นไปจนมาแล้วครับ
โอ้ ไปจนมาแล้ว
ผมนี่ติดงัวนี่ละ
โอ้ แต่ก็พออยู่อยู่
ก็พออยู่
หลบหลกหลีกๆ เอา
บ่มีงัวก็ไปคือกัน
บ่
บ่ย่านใด แต่เพิ่นให้ไปก็ไป
เออ คันได้ยินเสียงยินหยังกัน หลุมหลบภัยเขามีอยู่ดอกเนาะ
บ่ครับ อยู่นี่บ่มี เออ ใกล้ที่สุดอยู่บ้านผือนี่ประมาณ 15 โล
โอ้ บ้านผือ มองกันปั๊มน้ำ แม่น ปั๊มน้ำมันเนาะ ครับ เซเว่น
มันก็แล่นวนอยู่นำหมู่นี่ มันตก มันก็วนมา
ยังครับ มันวนได้
บอกง่ายแท้เนาะ ไป มันหมาน แล้วตลาดแยกการช่างเปิดก็ไปเอามา ขุนเอามาเลี้ยง เอาสีโคก อย่าจ่อยแฮง ให้มันเนื้อแน่
ครับ คือว่าสิไปเลี้ยงแต่ละโตมันบ่ยาก เพราะว่า
แม่น เอามาทีละโต
เพิ่นเฮ็ดนาปังล้อมไว้หมด บ่มีหม่องเลี้ยง
ครับ
เมื่อวานงัวน้อยก็ไปลงเขา เขาก็ โอ้ย ใกล้ตัวเขาบ่ว่าจังใด
เจ้าของฟาร์มมันที่ประสบความสำเร็จอยู่พายุบ่อยหนึ่ง แล้วก็ซื้อทีละโตเนาะ
อ๋อ ซื้อ โอ้ คนเขามีหลาย
บ่ เทื่อแรกเราเริ่มต้นน่ะ
เทื่อแรกเราก็เริ่มน้อยอยู่
เออ แล้วก็
นี่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
เทื่อละสอง
100 ละมั้ง 100 โตละมั้ง
เออ เทื่อละสอง แล้วก็ไปขุน ขุนแล้วก็เขามาขาย แล้วก็ซื้อตัวจ่อยไปขุนจังซี่นะครับ
เข้าสอง
ขายหนึ่งเข้าสอง
คือขายอ้วนเข้าจ่อยสอง
อ๋อ
เออ
งัวโค้งมันถืก
นั่นแหละ เฮ็ดจนมีแล้วเนาะ อยู่พายุ ฟ้ามันสิ
บ้านโนนพะยอม ทำ มันสิบ่ฮู้เสียไป
เอาพี่น้องประมาณนี้ สองตัวไป วารินกับเพื่อนใน
โอ้ เพิ่นขุดครับ ตัวนี้ตะกี้มันเป็นแนว
อุ้ย มันเป็นหยังก่อ
กูเหลียว หางสี่เกเร
เหวเด้นี่
เหวตี
เขาเอิ้นเหวคักๆ นี่ โอ้ เลิกโพดเนาะ มันสูงเนาะ บ้านแกนี่ บ้านแกนี่สูงโพดพี่น้อง ห้วยตะไม้อยู่พุ้น ตะกาดขอนแก่น 24 อยู่พุ้น เออ ห้วยตะไม้ งืด ข้างหน้าก็ 24 แหละพี่น้อง ตลาดงัวแยกการช่างก็อยู่พุ้นละ ซ้ายมือพุ้นละนะ มื้อนี้ไปส่งงัวนะครับนะ ผมก็ถ่ายบรรยากาศการเดินทางของผมนะครับนะ